บอกว่าปืนอัดลมพังง่ายก็เนี่ยพี่ซื้อแบบเนี้ยมันเลยพังง่ายครับพี่ลองดูของผมก่อนพี่พี่พี่ดูของผมก่อนเอาคันค้างสไลด์ออกมาพี่ยกออกมานี่นะครับตัวรับลูกสูบเป็นเหล็กเซียนะครับหนาแบบนี้นะครับพี่แล้วก็นี่ลูกสูบพี่ยาวนี่เท่านิ้วชี้ผมไม่แปลกที่แม่งจะแรงนะครับพี่แล้วภายในนะครับมี hop แบบ fix ตายตัวนะครับแล้วภายในอ่ะทำมาจากวัสดุ เอ บี เอส อย่างหนาไม่ใช่พลาสติกบางๆทั่วไปพี่ซื้อแรง สวัสดีครับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ผมช่างนัน airsoft gun ครับก็อันนี้เป็นปืนอัดลม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับตัวดัง TikTok อ่า ออเดอร์เนี่ยล้นหลามมากเพื่อนจะดูว่าของในสต็อกเราเนี่ยลดเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว ของหนึ่งปีเข้ามาได้ไม่มากนะครับหมดแล้วก็หมดเลยก็ต้องรออีกนานกว่าจะเข้าอันนี้คือประกับเดิมนะครับแต่อันเนี้ยที่ให้ วางอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยก็คือเป็นออเดอร์พิเศษก็คือลูกค้าสั่งใส่ประกับไม้ร้านก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับแล้วก็รอจะส่งวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันอาทิตย์นะครับยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพรุ่งนี้วันจันทร์ร้านจะต้องจัดส่งออเดอร์ประมาณร้อยออเดอร์นะครับผมแพ็คคนเดียวนะก็อ่ะพามาดูนะครับเป็นเวอร์ชั่นประกับไม้นะเพื่อนนี่เห็นไหมสวยๆนะครับนี่นะประกับไม้นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ประกับไม้เนี่ยจะแพงกว่าประกับประกับประกับเดิมนะครับอันนี้คือประกับเดิมเป็นยางนะครับส่วนประกับไม้จะเป็นเป็นไม้นั่นแหละครับเป็นลายไม้ลายไม้เพื่อนๆก็เลือกลายได้แบบว่าเอาสีเข้มสีอ่อนหรือว่าเป็นลายอ่าเป็นลายซีดลายเข้มอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็มีให้เลือกหลายลายนะครับนี่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษที่ผมทำมาให้เพื่อนๆก็คือเป็นสีสีไม้แบบ ไม้แบบออกขาวซีดๆนะมันก็จะให้ความสวยนะครับสำหรับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับเป็นปืนอัดลมที่ดีครับ ไม่มีรอยประกอบนะครับนี่ไม่มีรอยประกอบสไลด์เป็นโลหะนะเพื่อนๆนะก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้ส่วนประกับไม้เนี่ยก็จะแพงกว่าประกับเดิมหน่อยนึงส่วนใครที่แบบเงินเหลืออยากได้จะเป็นอ่าเป็นประกับแบบ จี สิบ เป็นเรซินแบบนี้ร้านก็มีจำหน่ายให้ท่านนะครับเนี่ยเป็นเรซินสวยๆแบบนี้ร้านก็มีนะครับแต่ก็จะแพงกว่าประกับไม้แบบทำมือหน่อยไอ้ที่พวกอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นประกับไม้แบบทำมือนะครับชาวบ้านชาวบ้านเขาทำมาให้นั่นเองครับจ้างชาวบ้านเขาทำก็อันนี้เดี๋ยวผมลองยิงให้เพื่อนๆดูนะนี่ก็เราก็ใส่ลูกลงไปครับเป็นปืนอัดลมสปริงนะเล่นแบบชิลๆครับอ่ะผมลองใส่ให้ดูสักสามนัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวยิงให้ดูปึ๊บอ่าเป้าอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหม กล้องเป็นไงครับกล้องเห็นไหมครับอ่าผมยิงให้ดูครับเนี่ยอ่ะมาดูกล้องถอยหลังมากล้องถอยหลังมาครับ เห็นไหมผมก็อยู่ระยะนี้นะดูครับยิง โป้ง อ่า อ่านี่ครับอ่ะไปดูกันไปดูกัน นี่ครับเพื่อนๆโหเป็นไงอยู่ระยะค่อนข้างไกลครับกระดาษทะลุเลยนะครับนี่เป็นเป้ากระดาษนะอ่ะถ้าลองกลับกลับมาดูครับอ่าเป็นไงนี่เป็นไงจะเห็นว่าผมแม่นมากเกือบเข้า center เข้า center หมดเลยนะไม่เกือบแล้วก็จะมีเข้า center ในนะครับนี่นี่โอเคก็ขอบคุณครับร้านให้ชื่อ airsoft กันถ้าชอบถูกใจบ้านเขียว แอท เอช ซี บี บี กันครับ